ทุกคนตอนนี้เบลรู้สึกว่ามีปลากินเบ็ดแล้วอะ ทุกคนค่ะวันนี้นะจริงๆแล้วแผนของเบลเนี่ยก็คือตื่นมาตั้งแต่ 5:30แล้วแหละซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็กะว่าจะเตรียมตัวที่จะเอาเรือนะคะออกไปตกปลา ซึ่ง ฤดูการตกปลาเนี่ยฤดูในเดือนเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่1กันยาจนถึง30กันยาเนี่ยก็คือเป็นซีซั่นของการตกปลาลิ้นหมานะคะซึ่งรัฐบาลที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาเนี่ย เขาก็กำหนดให้มีการตกปลาเนี่ย ได้อยู่ที่30วันนี้นะโดยแผนเบลก็กะว่าจะตื่นมาตั้งแต่เช้าเตรียมตัวแต่สุดท้ายแล้วก็คือ ไม่ได้เป็นอย่างที่เป้าหมายเพราะว่านอนเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะเราก็เลยจะเปลี่ยนเวลาเพื่อที่จะออกเรือนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นเดี๋ยวก็จะ นำเรือออกไปนะคะโดยการที่ออกไปตกปลาครั้งนี้เบลก็จะไปคนเดียวนะคะไม่ได้ไปกับคุณไมค์นะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้จะประสบความสำเร็จไหมไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะก่อนที่เราจะเริ่มทำการตกปลาเนี่ยเราก็จะต้องวนเรือนะคะเพื่อหาจุดที่จะหว่านเอาในส่วนของปลาเล็กๆนะคะหรือว่าในส่วนของกุ้งเพื่อที่จะมาทำเป็นเหยื่อตกปลานะคะซึ่งในการเลือกจุดนะคะที่จะหว่านแหเนี่ยเบลก็จะดูจากลักษณะการ น้ำขึ้นหรือว่าน้ำลงนะคะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำขึ้นนะคะเบลก็จะชิดเรือเข้ามาที่ฝั่งนะคะแล้วก็ทำการหว่านแหและนี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือกุ้งที่ได้เพราะว่าถ้าเป็นช่วงน้ำขึ้นกุ้งก็จะเข้าฝั่ง มานะคะหลังจากนั้นเบลก็จะ ย้ายกุ้งนะคะเข้ามาเก็บในถังสำหรับเก็บเหยื่อนะคะตกปลาเพื่อไม่ให้เขาตายค่ะ หลังจากที่เราได้กุ้งแล้วนะคะได้เหยื่อที่จะใช้ทำการตกปลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเบลก็จะมองหาจุดที่จะ ทิ้งสมอเรือนะคะเพื่อที่จะจอดเรือในการ ตกปลาซึ่งตอนนี้ก็อยู่กลางน้ำแล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะในการตกปลาเนี่ยที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาไปจนถึงรัฐเซาท์แคโรไลนาหรือว่าเท็กซัสเนี่ยก็คือในเรื่องของจระเข้ซึ่งน้ำที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่ามีทั้งฉลามและจระเข้นะคะซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของ แม่น้ำที่เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยพกติดตัวนั่นก็คือมีด นะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาอย่างน้อยเราก็ยังดึงออกมาแล้วก็เพื่อป้องกันตัวได้ นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาจุดในการตกปลาซึ่งเบลก็จะมองว่าจุดที่ดีสำหรับการตกปลาเนี่ยก็น่าจะเป็นบริเวณปากอ่าวนะคะเป็นจุดที่เชื่อมต่อในระหว่าง น้ำจืดกับน้ำเค็มที่ไหลมาประจบกันนั่นเองนะคะ ซึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เบลเลือกใช้ในกุ้งนะคะ ในการเป็นเหยื่อ เพราะว่ากุ้งเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ปลาทุกชนิดกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่โอเค พร้อมแล้วเราลุยกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ต้องทำการรอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อนะคะ ทุกคนตอนนี้ปลากินเหยื่อแล้วอันนี้ปลาอะไรอ่ะ โห แรงดีมากเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ โอ้ แรงเยอะมากเลยอ่ะ ไม่ใช่ฉลามนะ อุ้ย สู้อ่ะ อุ้ย ปลาอะไรอ่ะ โอ้ดิ้นแรง อุ้ย น่าจะเป็น flounder ไหม โอ้ยกระเบน มันดึง <laughs> โอ้ เดี๋ยวเบลก็จะทำการ ปล่อยน้องกลับสู่ทะเลนะคะ Let's go หลังจากที่ตกข้างนอกแล้วนะคะ ก็คือไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเบลก็จะเปลี่ยนจุดนะคะ เข้าไปตกข้างในบริเวณที่เป็น แม่น้ำเล็กๆนะคะ หรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าเป็นคลีกนะ ถ้าบ้านเราก็เป็นห้วยอะไรเงี้ย แต่ที่ห้วยสำหรับที่นี่ก็คือมันจะไม่ ได้แบบเล็กๆเหมือนที่ไทย แต่มันก็จะใหญ่ ประมาณแบบแม่น้ำ ไปค่ะ น้ำแบบว่านิ่งสงบมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งจุดบริเวณตรงนั้นน่ะด้านหน้าที่เป็นปกติแล้วเบลก็จะ เจอแบบจระเข้นะคะ บริเวณนี้ แล้วเขาก็จะขึ้นไปนอนอาบแดดตรงจุดนั้น ทุกคนตอนนี้เบลรู้สึกว่ามีปลากินเบ็ดแล้วอ่ะ อุ้ย ปลาอะไรอ่ะ ปลาไหม ทำไมมันเป็นหนักๆอ่ะ น่าจะไม่ใช่ เราก็จะหมุนให้มันนะ คืออะไรอ่ะ อุ้ย มันคืออะไรอ่ะหวังว่าไม่ใช่อีเฉาก๊วยเด้อ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังเริ่มจะตกนะคะ อากาศกำลังเย็นสบาย ซึ่งในน้ำตอนนี้ถือว่ากำลังคึกคักมาก ฝูงปลาขนาดเล็กนะคะกำลังแบบ เข้าฝั่งมา แบบปลาเล็กๆเยอะมากเลยอะค่ะ ตอนนี้ อุ้ยปลา อันนี้เป็น พินฟิชนะคะ หรือว่าเป็นคล้ายๆกับปลานิลทะเล เข้ามากลับมา โอเค อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นปลาพินฟิช ที่เขาเรียกว่าเป็นปลานิลทะเลนะ เดี๋ยวเราจะเอาออกก่อน เอาที่นี่ออกก่อนจะปากปลาก่อนนะ อุ้ย ทำไมมันแบบติดเนี่ยค่ะ ทุกคน อันนี้คือ pinfish หรือว่าเป็นคล้ายๆกลุ่มตระกูลปลานิลทะเลนะคะ อันนี้ปลานี้เบลก็จะเอานะคะ ก็คือ ถามว่าฝรั่งที่นี่เขาจะไม่ค่อยนิยมกินเพราะว่ามันตัวเล็ก แต่ถ้าสำหรับเบลแล้วเบลว่ามันก็ถือว่าโอเคอร่อย นะ เดี๋ยวเราก็จะเอา ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็6:50แล้วนะคะ เดี๋ยวเบลก็จะ กลับเข้าฝั่งนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็คงจะ ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ในการ ตกปลาลิ้นหมาเนาะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะ ในวันพรุ่งนี้ นะว่าเบลจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงคิดว่าจะพอแค่นี้แหละนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่ารอแบบให้มันมืดกว่านี้เดี๋ยวตอนที่เอาเรือเนี่ยกลับไปที่บ้านเนี่ยมันก็จะยากลำบาก เพราะว่าตอนที่แบบลากขึ้นไปเดี๋ยวมันก็จะมืดเกินไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เบลก็อยู่คนเดียวด้วยนะคะ คุณไมค์ก็ไม่อยู่ นะคะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบลในการทำคลิปออกมาให้กับทุกคนเรื่อยๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ